สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ นี่มาเสนอเมนูแกง แกงเนื้อครับแกงเนื้อเนื้อแก้มครับซื้อมาจากแมคโครครับ เนื้อแกงนัวครับ เครื่องแกงก็มีตะไคร้ ไคร้ หอมกระเทียม นะครับ มีเครื่องเทศมี เม็ดดอกซีเม็ดปักพริกไทยพริกไทยดำ อันนี้ดีปีครับนี่คาหมากเครื่องเทศครับนะฮะอันนี้ครับรูปกลมนะครับผมบริจาคซื้อครับที่ผมมักครับ กับพริกแช่น้ำไว้ครับให้มันนิ่มครับ แกงใส่มะแข้งครับหรือมะเขือพวงครับ ผักเน่าครับหรือชะอม ครับ เราติดตามครับ มาตำเครื่องครับ โหนี่ แข็งจังวะ คา เม็ด เม็ดผักชีครับ พริกไทยดำ เฮ็ดกินเอง นักใส่อย่างกับใส่ครับ ที่มันแซ่บมันหอมมันนัวครับ ดีปีครับก็ให้ให้มาอันเดียวถุงนึง ตามครับ ตะไคร้ครับ จะให้ละเอียดไหลให้ย่ำทึกแล้วมันหอมครับ เคี้ยวถูกให้มันหอมหอมครับ พริกใส่ครับ พริกแช่น้ำไว้ มันจะได้นุ่ม ล้างพร้อม พริกแห้งอาจจะมีขี้ฝุ่นขี้เฟินนะครับ ฝุ่นครับ ฝุ่น อ้าวลืมนี่ครับ ลืมมักกลมๆนี่ อ้าวคือขากองเห็นมันนะครับมันกลม นะครับ มากกลมๆนะ หอมครับ ครับ เดี๋ยวมาสับเนื้อครับ ลืมไป ไม่ได้สับเนื้อเทว่าที่แกงเลย เนื้อบริสับเลยครับ อืม หยิบตัวอะไรบอลเข้าอะไร มีช้าเสียเวลาเนาะครับเนาะ มาติดตามตอนสับเสร็จแล้วกันครับ น้ำมันครับผัดเครื่องแกงครับ อีกจากหน่อย เครื่องแกงที่เราตำนะครับ ใส่ลงไปครับ ครับ ใส่เน้นๆครับ อืม หลับเราเอาเนื้อลงครับ เนื้อใส่ครับ เนื้อแก้นเนื้อแก้นงัวครับ นี่ต้องไมโครครับ เคยซื้อมากินหลายครั้งมันจะแซ่บดีครับ น้ำล้างครกครับ เนื้อเนี่ยมันบอกให้ขาวเขาเลยครับ มันคือ ปลาคือไก่ คนได้ครับ คนได้ ถ้ามีฟองมีน้ำ สกปรกออกมาหาก็ตักออกครับ ถ้ามัน สุกให้เนื้อมันหดจากน้อยนะครับเพิ่มน้ำอีกครับ หอมเครื่องเทศเลยครับ หอมมากๆเนื้อมันหดแล้วก็เราก็ใส่น้ำตุ่นเนื้อจากน้อยครับ แกงครับบนผัดแกงบนน้ำครับ นี่ครับ หอมเครื่องเทศครับ ครับตุ่นเนื้อสักพักครับ เดี๋ยวเราปรุงเครื่องครับครับ ครับ แกงเนื้อ ปรุงเครื่อง ผงปรุงรสครับรสดี ผงชูรสครับแป้งนัวขาดไม่ได้เส้นหลายเส้นหลายครับ หม้อใหญ่ก็ใส่หลายหม้อน้อยก็ใส่น้อยครับ ใส่กะปิแล้วแต่ขาดบ่ได้คือปลาร้าต้องใส่ครับ ลูกผสมครับ แกงไทยแกงลาว ต้องมีปลาร้าครับ ก็เฮ็ดกินเอง ครับน้ำปลาร้า สองซอสครับ พอได้กินหอมน้อยๆครับ งั้นบนแห้งครับ <laughs> มะแข้งใส่ก่อนครับ หรือมะเขือพวงมันสุกยาก อืมครับ ครับตุ๋นไว้แป๊บนึงครับให้มันเกิดแข็งมันสุกครับ มะแข็ง มะเขือพวงครับ ฝาหม้อไปลืมวางไว้เลยครับลืมเลย เดี๋ยวชิมครับ อืม แซ่บแซ่บ เขือพวงในสุกแล้วครับ เรามาชิมเบื้องรสชาติไหมครับ อืม พอดีครับ ไม่ต้องใช้เค็มหลายเพราะมันกินแล้วมันสิเค็มครับอันนี้ลูกโดดครับมันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ครับพริก ใช้ลูกโดดเข้าไปครับ ลูกโดด แกงลูกผสมครับ เดี๋ยวเรามาใส่ผักเน่าครับ หรือชะอม ผักเน่าหรือชะอม ครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ มันผมเป็นผักเน่าครับ ภาษากลางเรียกชะอม ใส่สารผักขา ครับ หอม หอมผักเน่า ผักเน่าครับ แกงลูกครึ่งครับ ระหว่างลมสักกับ กลางครับ กับสุโขทัยครับมันกลาง แซ่บๆครับ โอ้หอม เรียบร้อยครับ เรากินพร้อมกันครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว โอ้หอม ปิดแก๊สครับ เรากินพร้อมกันครับ